มึงแม่มึงแม่มึงไอสัตว์ว้ายเหี้ยกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับในช่อง Super B TV เช่นเคยนะครับถ้าถามว่าทำไมผมถึงไม่ได้ทำคลิปเลยล่ะครับคือกูไม่ว่างครับ <laughs> คือผมย้ายมาอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับเออบ้านเกิดนั่นเองนะครับซึ่งก็ไม่ค่อยได้มีเวลาทำคลิปเลยครับผมก็ไปไร่ไปสวนช่วยพ่อแม่ทำนู่นทำนี่ครับผมเลยไม่ค่อยมีเวลาได้ทำคลิปนะครับโอเคถ้าถามว่าวันนี้ผมจะมาทำอะไรเลยครับคือผมจะมาเล่นเกมนี้เลยนี่เลยครับผมสิ่งที่ผมจะเล่นนะครับซึ่งมันเป็น Five Nights at Freddy นะครับซึ่งก็คือผมจะมาเล่นเอ่ออะไรดีวะเอาสีแล้วกันสีน่าจะแบบใหม่สุดไปผมไม่รู้นะอ่ะ select เข้าไปคืนแรก select ไปเนี่ยอยู่ใน Roblox นะครับอ่ะสตาร์ทเลยเนี่ยจะน่ากลัวสักแค่ไหนเชียวซึ่งผมจะเล่นกับจอยเนาะเล่นได้หรือเปล่าไม่รู้ว่ะน่าจะได้แหละโอเคมาเข้าเกมกันเลยเอาละก็เข้ามาในเกมนะครับอ่ะอะไรไม่รู้นะผม skip เลยเออใช้จอยได้จริงด้วยอ่าอ่าใช้จอยได้แฮะโอเคอันนี้อยู่ที่ไหนวะเนี่ยอยู่ในบ้านบรรยากาศน่าวังเวงอยู่นะมีไฟห้องเปิดได้ไหมไม่มีไฟฉายเหรอ กด X เปิดประตูโอเคไม่มีของเหรอไม่มีของใช่ไหมโอเคย้ายก่อนย้ายก่อนมีห้องเปิดไฟไม่ได้ว่ะโอเค <laughs> โอเคได้ก็เฮียละอะไรปะอ๋อห้องเก็บรถลงรถเหรอโอเคเสียงอะไรปะนะเสียงอะไรอ๋อเสียงเครื่องนี่ห้องต่อไปสำรวจก่อนนะอ๋อห้องน้ำโอเคนั่งขี้ได้ปะเงี้ยท้องโล่งเลยกันเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เล่นไปเลยกูอันนี้ห้องอะไรอ๋อหลังรถเมื่อกี้ห้องเดียวกันอันนี้ล่ะอะไรวะนะห้องนอนเหรอห้องนอนแคบจังแล้วนี่ของอะไรเนี่ยแล้วให้ทำอะไรอ่ะให้เดินวนอยู่ในบ้านนี้เหรอประตูข้างหน้ายังไม่ได้เปิดประตูข้างหน้าคืออะไรอ๋อนี่มีอันนี้อันนี้ประตูหน้าบ้านเออเปิดได้ว่ะอ่ะกดอ๋อโอเคเดี๋ยวขอเปิดบานนี้ก่อนอันนี้คืออะไรอ๋อเปิดไม่ได้ว่ะไม่มี X ให้กดว่ะโอเคอะไรวะเนี่ยขวาร้ายซ้ายดีมันจะเชื่อมกันไหมอ่ะไม่รู้อ่ะซ้ายดีอ่ะซ้ายดีโอเคอ่าเจอห้องโอเคกด X ได้เฮ้ยเหี้ยแม่เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยตกใจหมดมันมองกูปะเนี่ยมันจะลุกมาแห่กูไหมอ่ะจะลุกมาแห่กูไหมเท้ายังใหญ่เลยเป็น Roblox เหรอ Roblox เออเกม Roblox แถมมี Roblox อันนี้ห้องอ๋อทางเชื่อมกันนะครับผมอ๋อแสดงว่าห้องข้างหลังนี่ก็เชื่อมเฮ้ยแม่มึง <laughs> เออตกใจประตูเปิดเองแม่ต้อนรับเลยนะอันนี้มีอะไรดาวห้องห้องนอนอีกแล้วอ่ะเหมือนเป็นห้องของเด็กเลยจะอ้าวทำไมมืดทำไมมืด A interact เดี๋ยวอันนี้เตียงคืออะไรกด A interact เหรออ่ะแล้วไงอ่ะก็กด A แล้วให้ทำอะไรอ่ะมันเปิดไฟฉายมันเปิดไฟฉายแล้วให้ทำอะไรวะกด X กด A interact อ๋อให้เดินงี้เหรอใช่วะ หึ กด A เดี๋ยว อ่ะโอเคให้เล่นแบบนี้เหรอ ไฟฉายกดไง อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว กดปุ่มไหนวะเปิดไฟฉายกูไม่รู้ กด อ๋อ แล้วไฟฉาย ไฟฉายไอ้เหี้ยมึงกดตรงไหนเนี่ย เราให้ทำอะไรอ่ะเกมไม่เข้าใจอ๋อกด A เปิดไฟฉายกดค้างไว้ อ้าว แล้วเตียงมันให้ทำอะไรอ่ะ กด A เปิดไฟฉายต้องกดค้างไว้ด้วยนะไอ้เหี้ย <laughs> กดดื้อๆกดธรรมดาไม่ได้ อันนี้ทำไมเป็นไฟสีแดงอ่ะ คืออะไร อะไรอ่ะคือให้ทำอะไรอ่ะ ออกออกไปได้ไหม ออกไป น่าจะให้เล่นวนตรงนี้ โอเคก็ไม่มีอะไรนี่หว่าแล้วมึงให้กูทำอะไรอ่ะ เออ น่าจะเดินเปิดอย่างนี้ไปเรื่อยๆหรอวะ ใช่เหรอ โอเค ลองทำดู ผมเคยไปดูเขาเล่นมาครั้งหนึ่งนะ แบบว่าเหมือนเขาจะเดินวนๆอยู่ในเนี้ย <laughs> ให้ทำอะไรอ่ะมึงให้กูทำอะไรเนี่ยเกม เกม ผมเร่งเสียงดังมากนะครับ <laughs> ตอนนี้ ไม่มีอะไรเนี่ยหรือว่าข้างเตียงวะ อ่าอันนี้อะไร กด X ห้องเหรอ อ้าวคืออะไรอ่ะ เอ้าเอ้าทำอะไรวะเนี่ย อ้าว ให้คลิก เดี๋ยว คลิก เปิด flashlight กด B กด B เท่ากับเท่ากับหันคืนเหรอ กดอ๋อถ้ากด A อ๋อไอสัตว์เอ้ยมันให้นั่งข้างเตียงก่อน กด A โอเค กด B คืน แล้วอ้าวเหี้ย ทำไมหันเองเดี๋ยวใจเย็น อันนี้ เดี๋ยวเร็ว กดเปิดไฟฉายไม่มีกด B อ๋อมันให้เล่นอย่างนี้โอเค กดตรงนี้ แล้วก็กด flashlight มาได้เลย แล้วคือมึงเป็นเด็กเหรอวะหรือยังไง แล้วทำไมมึงไม่หลับไม่นอนเนี่ยมึงทำอะไรของมึงอยู่เนี่ยฮะพ่อแม่มึงไม่แบบไม่มาดูแลเลยเหรอมึงอยู่บ้านคนเดียวหรือว่าอันนี้มันเป็นผู้ใหญ่วะผมไม่รู้ ไปฝั่งนี้บ้างอะ มีอะไรไหม กด A เอ้าก็ไม่มีอะไรเนี่ยอ๋อตีสองคืนแรกมันให้อยู่ถึงกี่คืนน่ะผมไม่รู้อะ ตี แล้วมึงจะหันไปทำเตียงอะไรเนี่ย อ่ะวนไปวนมาอย่างเงี้ยอะ ก็ไม่ ก็ไม่มีอะไรเนี่ยเสียงมีเสียงระฆังว่ะได้ยินนะได้ยินนะ แหมมีเสียงระฆัง ก็ไม่มีอะไรนี่หว่าหรือว่าผีมันจะมามันจะมาแห่ทีหลังอ่ะสลับ สายกลางเฮ้ยเฮียแม่แม่แม่มึงมามึงมามึงมาอย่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 า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งเดินมาเร็วตัวสีฟ้าด้วย เฮ้ยอุ้ยเอาไปเอามากูกูขนลุกเนี่ยกูขนลุกจริงอะเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ยเสียงเสียง โอ้โหแม่งมีเสียงมีเสียงว่ะ มึงจะแห่ไหม มึงอย่านะ กูว่ามึงแห่แน่กูว่า jump scare แน่เลย แล้วไปข้างหลังไปยังไงนะ ไปข้างหลังมันไปยังไงนะจำไม่ได้ มันมันต้องหันนี่ มันมัน เดี๋ยวมันหันยังไงอะ อ๋อเหี้ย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 แม่มึงแม่มึงแม่มึงไอสัตว์ว้ายเหี้ยแม่ ไอ้ เฮ้ยตกใจหมดไอ้ห่าเฮ้ย โอเคก็มึงทำไมเนี่ย โอเคไม่รู้เรื่องว่ะ ขี้เกียจแปลเราออกยังไง อ้าวจบแล้วเหรอคืนแรก อ้าว จบแล้ว ฮะ เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับก็จบกันไปแล้วนะครับคือเป็นยังไงกันบ้างคือแม่ง jump scare กูแรงชิบหายเลยเฮียแบบลูกมันมาแล้วก็แม่มันมาต่อไอ้ห่าเอ้ยคือแบบไม่มีเวลาให้กูแบบได้พักเลยอ่ะคือมึงมา jump scare แบบต่อเนื่องอ่ะไอ้เฮีย <laughs> เออก็ขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์เข้ามาชมเนาะก็ผมจะเริ่มทยอยทำคลิปลงเรื่อยๆแล้วนะครับผมก็ไปเจอกันบ๊ายบาย